เจ้ารับไม่ได้
ร้องเพลงให้ฟังแล้ว เริ่มน้องสาวนะคะขอบคุณครับชื่อเขาบอกชื่นใจตะป้อละ
ใช่วันนี้ตะปอมีความสุขที่สุดเลยเพราะว่าคุยกับคนรัก
นี่
นี่
นางแม่อยู่บ้านไหม
เขาบอกมาช่วยตุ้งให้อยู่ครับตะปอ
แม่ไม่อยู่ครับป้าไปนั่งไลฟ์
แม่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้อยู่กับแม่
พ่อล่ะครับ พ่อก็ไม่อยู่มาอยู่กับพี่เธอปะนางให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยปะ เพราะว่าดูเชิงแล้วนี่
พี่ดูเอง
พ่อหนูเป็นตำรวจนะระวังนะ
มาทั่วพี่เป็นช่างไฟฟ้าพ่อหนูเป็นตำรวจจับอย่างเดียวของพี่ทั้งจับทั้งดูด
โอ้โห
พี่ช่างไฟฟ้าเอาทั่ว โอเคพี่ไม่กวนนางแล้วนางจะได้ตุ้ง เพราะว่าอย่างนี้มันตุ้งไม่ได้ไงใช่ไหม
ค่อยได้เลยครับ
ได้บ๊ายบายดูแลตัวเองด้วยนะพี่
ฝากขอทุกคนไปตุ้ง
แล้วเจอกันนะคะสวัสดีครับพี่ปอสวัสดีนะแห่ครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะไปตุ้งให้กระติกด้วยนะ
สู้ๆนะหลานสู้นะครับคิดถึงทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ตัวเองรักเด้อ
นี่
เดี๋ยวนะออกไงก่อนรู้จัก แม่สนุกไหมพี่น้องฉันจีบสาว พอฉันจะได้เมียไหมเวลาฉันจีบสาวฉันจีบอย่างนี้แหละ ถ้าป้อเจ้าชู้กับพระเอกอีกเอาเหี้ย
โอ้โหมันเผาทุกคนนะครับพี่น้องขอให้มันได้จีบเขา
มาทั่ว
โอ้โห
ไม่สนดอกฉันตอกสดๆ
เผาแม่งหมดทุกคนน่ะ
FC นุ่นเนชนกสวัสดีครับวันนี้ตาป้อเป็นตลกมาใหม่นะวันนี้เขามีตลกมาใหม่อู้ยินดีด้วยยินดีกับตลกมาใหม่ด้วยนะ
เอาเหรอใครนะ ใครนะอ๋อ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานลุงฟ้าด้วยนะตาป้อต้อง อยู่คณะของตาป้อตาป้อต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวรอออกพรรษารอเข้าพรรษาใหม่นู่นแหละเดี๋ยวถึงจะได้ไปร่วมงานกันใหม่
เพราะงานพ่อเยอะมาก
งานฉันเดี๋ยวฉันจะลงตารางงานให้ดูว่ามันสัมไหน
เราจะหาว่าขี่โป๊สเนี่ยหรอก
ดีครับไม่เห็นตาป้อเลยครับ ฝากดูแลกระติกกระดิกรักฉันดาเด้อตาป้อ ครับผม พี่น้องก็ รักตาป้อด้วยความเป็นตาป้อนะ
จะไปเล่นน้ำแล้วนะ
จะไปเล่นน้ำไปไข่
ไปทั้งหมดบ้านเลย ไปเล่นน้ำ
หนูก็ไปเหรอคะ
โอ้โห
แล้วมีตังค์ไหมอ่ะ
เฮ้อ
ไม่มีแต่จะไปกันเนี่ยนะ
ป้าแม่มจะออกให้
โอ
โอ้้ย
แล้วเอาตังค์ให้ตาป้อไหมล่ะ
อ้าว
ไหนตัวน้อย
ป้า
อ๋อตลกใหม่เคยเล่นกับน้องนุมาก่อนโอ
โอ้โอ
้ ครับ
้
ใช่ใช่จะเล่นเข้ากันดีมากกว่าถ้าตลกรู้ใจกันจะเล่นเข้ากันดี
มาก่อนมาก่อน
ถ้าตลกไม่รู้ใจกันเล่นไม่เข้ากันไหน ไหนตัวน้อยแหมตะปอดูดูโอ้หนูจะไปเล่นน้ำใช่ไหมเพราะว่าเมื่อคืนหนูไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
หนู
อาบแล้ว
อาบน้ำแล้วเหรอคะ แล้วหนูเล่นน้ำเป็นนะ เล่นเป็นไหมน่ะ
เย็น
ชอบไหม
เล่น ชอบ
โอ้มาหอมหน่อยได้ไหม
โอ
มาหอ้มหน่อย
มาแล้ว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 
เดี๋ยวให
มาแล้วพ่อมา
้ค่าเล่นน้ำมาเร็วๆมาหอมตรงเนี้ย
เดี๋ยวมาหาพ่อเร็ว เร็วมาหาพ่อก่อนเร็วเร็ว
หอมตรงเนี้ย
เร็วพ่อคิดถึงแล้วมาหาพ่อลูก เร็วเร็วเร็ว
มาหอมก่อนอาตาปอให้ตังไปเล่นน้ำ
มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อาตาปอไม่
เออมาแล้วแล้วคนเก่ง
โอ้ถาวรหรือเปล่าหรอครับ
เก่งเนาะ มาเดี๋ยวมาหาพ่อเร็ว
ไปหาป้านั่นน่ะ
ก็
เห็นปลาไหมล่ะ
ตาปอก็ถ้าว่างตาปอก็จะไปร่วมงานเรื่อยๆนะ
หาพ่อหาพ่อก่อนเดี๋ยวหาพ่อก่อนลูกปล่อย
ถ้าตาปอไม่ว่างตาปอก็ไม่ได้ไปร่วมงาน โอเคไปเลยเด้อ
โอ้หลาน
โอเค
แล้วมีรถมีอะไรไปได้หรอ
จะต้องแบบไง
เอารถไปคันดิ